เหล่าเซเลบ-ดาราร่วมแสดงความยินดี JUNO HAIR ซาลอนผมอันดับหนึ่งจากเกาหลี จัดงานเปิดสาขาแรกอย่างยิ่งใหญ่ใจกลางกรุง JUNO HAIR ซาลอนผมอันดับหนึ่งจากประเทศเกาหลี จัดงานเปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ณ โรงแรมกราฟรัชดาภิเษกซึ่งเป็นที่ตั้งของสาขาแฟลกชิปใจกลางกรุงเทพจะมอบประสบการณ์บริการทำผมสไตล์เกาหลีแบบครบวงจร โดยช่างทำผมระดับมืออาชีพ การันตีมาตรฐานเดียวกับที่เกาหลี ซึ่งคุณจะไม่พลาดเทรนด์แฟชั่นผมล่าสุด ที่จะทำให้คนไทยได้อัปเดตทรงผมใหม่ๆ เช่นเดียวกับศิลปินและเซเลบที่เกาหลี โดยภายในงานผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทโซวันจำกัด หรือผู้นำเข้า JUNO HAIR ได้แก่คุณเพชรจ้าวิเชียรและได้รับเกียรติจากคุณคังยุนซอนประธานเจ้าหน้าที่บริหาร JUNO HAIR ประเทศเกาหลีมาร่วมงานสำหรับ JUNO HAIR ประเทศไทย มุ่งเน้นบริการที่มีมาตรฐานสูงสุดให้กับลูกค้าทุกท่าน เพื่อลูกค้าจะได้รับความมั่นใจ และความประทับใจระดับพรีเมียมตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเข้ามาภายในร้าน
มายังไงนะครับมันเริ่มมาจากการเล็งเห็นของแบบเพื่อนๆก่อนที่แบบเป็นคนชอบทำธุรกิจด้วยกันนะครับว่าธุรกิจอะไรที่แบบจะตอบโจทย์แล้วก็สามารถเติบโตได้เยอะๆเราก็เลยมองไปว่าเฮ้ยแฟชั่นในการทำผมเนี่ยแบรนด์ไหนของประเทศเกาหลีที่เป็นเบอร์หนึ่งเราก็เลยใช้เวลาจีบเขาอยู่ประมาณ3ปี กว่าเขาจะยอมขายบอกเลยว่าแบรนด์นี้ตอนที่เราไป
อืม
คุยกับเขาเนี่ยเขาบอกเลยนะว่ามีตังเนี่ยเขาไม่สนใจนะเขาต้องการคนที่มี
อืม
passion จริงๆและตั้งใจจะทำจริงๆนะครับแล้วเขาก็บอกด้วยนะมีซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยเนี่ยไปติดต่อหลายคน
อ่า ฮะ
นะครับแต่เราก็เราบอกไม่ได้นะ
อืม
แต่ว่าเขาไม่ได้ขายให้เขาอยากได้คนที่แบบ มี passion จริงๆตอนนั้นเราก็ฟังเราก็ไม่เข้าใจนะว่าอะไรคือต้อง
อืม
passion จริงๆ
อืม
จนสุดท้ายเนี่ยไปคุยก็คือว่าด้วยเครือข่ายของจูโน่เนี่ยเขาเป็นเบอร์หนึ่งนะครับมี180สาขาของเกาหลีและในเอเชียเนี่ยเขามีโรงเรียนที่ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของเอเชียเพราะฉะนั้นการที่จะเอา
ค่ะ
จูโน่มาได้ต้องเอาโรงเรียนเข้ามาด้วย
อ๋อ
ต้องมีโรงเรียนด้วยซึ่งทางเราเนี่ยก็ได้เปิด Academy เป็นโรงเรียนเพื่อที่จะผลิตช่างของเรา
ค่ะ อืม
ขึ้นมาด้วย
ให้เทียบเท่ากับ
นะครับ
original ของเขา
ถูกต้องนะครับแล้วเราก็จะต้องจ้าง professor ที่เป็นระดับอาจารย์ที่สอนที่เกาหลีเนี่ยมาอยู่ในเมืองไทย
ค่ะ
เพื่อที่จะสอนเด็กๆเมืองไทยที่มีฝีมืออยู่แล้วแต่อยากจะพัฒนาให้ไปในระดับสากล
อืม
ใช่ครับ
แล้วเราไปตือเขายังไงพระเจ้าถึงยอมแต่ว่าใช้เวลานานมาก 3 ปี
เขายอมใจอ่อนกลเม็ดเคล็ดลับในการ
ก็จริงๆมันเป็นอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวของตอนที่เราทำร้านอาหารชินโดเซกิ
อ่า
เราก็บอกว่าตอนนี้เราเป็น dealer ของชินโดเซกิเขาก็เห็นเราฟังนี้ปุ๊บพอผ่านไป1ปีเขาก็มาเช็คเขาก็มาเห็นว่าชินโดเราเนี่ยเติบโต
ค่ะ
ทำร้านแบบออกมาประสบความสำเร็จเขาเลยรู้สึกว่าเฮ้ย
อ๋อ
ทีมนี้น่าจะทำแล้วออกมาได้ดี
อ่า
ใช่ครับ
แล้วกับพี่จิ๋วไปเจอได้
พี่จิ๋ว
ค่ะ
ไงคะมัน มาโคจรเจอกันได้หรือหลายคนไม่รู้ว่าสนิทกัน
เออ
อ๋อ ก็เพราะว่าผมพูดได้ไหมครับ
ได้สิคะอ๋อ
ก็คือแฟนของจิ๋วเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของผม
อืม
ใช
เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้จักกันมาเป็น10
่
ปีอยู่แล้วใช่ครับ
อืม ก็เลยชวนมาเลย
ใช
ใช่่
ถูกต้อง
ค่ะ
ที่จริงก่อนหน้านี้คือพี่จิ๋วอาจจะทำอาหารเสริมทำอะไรบ้างแล้วพอมาจับตัวนี้มันใหญ่แค่ไหนสำหรับเราฮะ
อือฮึ ก็เป็นเรื่องที่ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ทำนะคะเพราะจริงๆตอนที่รู้ว่าเริ่มคุยกับจูโน่เนี่ยจิ๋วก็เหมือนไปแบบลูกค้าคนนึง walk in เข้าไปแล้วก็คือก็บอกพี่ๆเลยว่าเอ้ยมันดีดีมากๆทั้งระบบแล้วก็สำหรับการที่คุยเป็น
อืม อืม
business จริงจังก็ดีสำหรับช่างไทยในอนาคตด้วยที่เหมือนกับ skill ฝีมือมันจะได้อัปเกรดไปเรื่อยๆค่ะเหมือนเรา
อืม
สร้างคุณภาพให้พัฒนาฝีมือช่างไทยให้เก่งไปเรื่อยๆด้วย
เรื่องเงินลงทุน
เงินลงทุนเหรอครับ
หลายคนหลายคนอยากรู้เพราะว่ามันต้องแบบ
อยากรู้มากการที่จะเอาแบรนด์ระดับ
ก็เอาสาขาแรกของเราเนี่ยประมาณ 41 ล้าน
อ่า โอ้
แสดงว่าไม่ได้มีแค่หนึ่งสาขา
เฮ้ยแน่นอนสิเราต้องเติบโตไปเรื่อย
หมายถึงว่ารวมค่าแฟรนไชส์ค่าอะไรหมดแล้ว
ๆใช่ครับรวมเบ็ดเสร็จ
ค่ะ
รวม academy ใด
ประมาณ 41 ล้านบาท
อันนี้คือเป็นใหญ่สุดสำหรับเราไหมพี่เพชร
สำหรับธุรกิจนี้
ตั้งแต่ทำธุรกิจมา
พอดีไปเจอชินโดเซกิ
เออ
ตอนนั้น 38 ล้าน
อ่า
อ่า
แล้วก็ตอนนี้มีสาขา2สาขา3ตอนนี้ถ้ารวมก็น่าจะ100 กว่าล้าน
อ่า
มันก็เลยรู้สึกเริ่มชินแล้ว
อ่าจิ๊บจิ๊บแล้ว
อ่า
เริ่มพวกเราเริ่มชินแล้ว
โอ้โห ตัวเลขนี้
เออ
ๆเวลาคุยกันคุยระดับ100 ล้าน
โอ
ไม่เพราะว่าแฟนเขาก็เป็นหุ้นส่วนอยู่ในชินโดเซ
้
อ๋
กิด้วย
ใช่
อ
ใช่
แค่นี้ขนหน้าแข้งไม่ร่วง
ร่วงครับ
วันนี้เราต้องเมควันนี้ยอม
ก็ขายลัมโบกินี่มาลงทุนนี่แหละครับผม
เหรอ
อันนี้จริงเรื่องจริงหรือขายแรงจริง
เอาดีๆเอาดี
จริงๆตอนนั้นขายเพื่อเอามาเก็งกำไรทอง
อ่า
อ่า
แล้วก็ ชินโดมันเติบโต
อืม
เราก็เลยเปิดสาขา2ที่เมกาบางนาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วเราจะเปิดสาขา3เดือนหน้าที่ราชพฤกษ์ใช่ครับ
เออ อันนี้วางแผนขยายยังไงบ้าง JUNO HAIR เนี่ยค่ะ
วางสักกี่สาขา
ก็ จริงๆเราอยากให้เป็น100อยู่เนาะ
ค่ะ
ใช่อยากทำให้ได้เหมือนที่ประเทศเกาหลีใช่เพราะว่าทุกหย่อมหญ้าเขาก็ต้องตัดผมกันหมด
เออ เออ
ทุกจังหวัดอย่างเงี้ยเขาก็ผู้หญิงก็ต้องได
ใช่ใช่
ๆ
ผม
ทำสี
ดัดผม
ทำสี
ผม
ได้เออที่ทงที่ไม่แต่ว่าเรื่องของราคา
ผมใช่ครับ
เออหลายคนอาจจะแบบยังไง
ล่ะพอมาอยู่ในประเทศไทยปุ๊บ
ละ
ค่าครองชีพเอยเลยเอยพี่เพชรมองยังไงตรงนี้
เราทำการบ้านมาแล้ว
อืม
นะครับถ้าสมมติว่าคนที่เคยตัดอยู่ในห้าง
อืม
ทั่วๆไปเลยนะครับราคาเราเนี่ยเสมอกันเลย
อืม
พยายามเราจะไม่ได้ทำให้ราคาโดด
อ่า
แต่ว่าเราไม่ได้ขายแค่ฝีมือเราขาย experience หรือประสบการณ์ของลูกค้า
เออ
อย่างก้าวขาเข้ามาในร้านเนี่ยเราจะมี
ปึ๊บ
Starbucks ฟรี
โอ้
ถูกต้องสำหรับลูกค้าทุกคน
เข้าไปเอาสตาร์บัคแล้วเดินออกเลยได้ไหม
ได้ไหม
น่ารักมาก
ได้ครับ ถ้าสนิทกันก็มา
การทำ
<laughs> มาค่ะ
เอานะครับ ถ้าเป็นลูกค้าประจำก็มานะ
ได้
เออ
ครับมี Starbucks แล้วสมมุติราคาเท่ากับร้านอื่นแต่ service ที่เราให้กับลูกค้าเนี่ยขั้นแรกคือเครื่องดื่มที่ดี 2เรามีของว่างมีอาหาร
อ่า อืม อืม อืม
ฟรีอีกเหมือนกัน
อื
3 คือบริการของร้านที่ค่อนข้างที่จะโปร่งโล่งสบาย
อืม
แล้วก็มี
มีมุมส่วนตัว
ใช่มีห้อง VIP สำหรับคุณผู้หญิงนะที่มีลูกแล้วบางครั้งเราก็กลัวว่าลูกเราจะวิ่งไปโดนไดร์เป่าผมหรืออะไรถ้าอยู่ในห้อง
เออ อ่าเออ
VIP ก็สามารถอยู่กับลูกกับสามีได้เลย
แสดงว่าเราขาย benefit ที่มันแบบเยอะกว่า
ใช่เราให้เรื่องของ
ใช่
service เรื่องของความสะดวกสบายให้กับลูกค้าใช่ครับ
เออ ตรงนี้
แล้วอย่างในเรื่องของสถาบันที่ต้องมีโรงเรียนสอนเราโฟกัสอะไรยังไง
ค่ะ
คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ เราค่อนข้างภูมิใจแต่ละเอียดอ่อนเพราะพูดไป จะถือว่าเป็นเอาไม้หน้าสามไปตีร้านอื่น
อืม
เพราะว่าจริงๆกฎหมายที่ทางรัชกาลที่5เนี่ยได้ออกมาให้กับคนไทยเนี่ยช่างตัดผมต้องเป็นคนไทยเท่านั้น
อืม
นะครับห้ามเอาชาวต่างชาติเนี่ยมาทำเสริมสวยหรือเป็นช่างตัดผมเพื่อแย่งอาชีพของคนไทย
อืม อืม
พอเราฟังโจทย์นี้ปุ๊บเนี่ย ตอนแรกเราก็โอ้โหเฮ้ยยากแล้ว
อืม
เพราะว่ามองไปทางไหนเนี่ย ก็คือเห็นชาวต่างชาติ
อืม
ตัดให้เป็นช่างตัดให้แต่เราไม่อยากจะทำแบบนั้น
ค่ะ
นะครับเราจึงต้องเลือกวิธีที่ยากที่สุด
อืม
แล้วทำให้มันง่ายที่สุด
อืม
ก็คืออ่ะคนไทยที่เก่งๆใครอยากมีความเก่งมากขึ้นเราส่งเสียเลย
ไปเรียนซะ
ส่งไปเรียนที่เกาหลีคอร์สละ
อืม
900,000
เออ
เพื่อให้เขาเก่งเหมือนช่างเกาหลี และคุณจะได้เป็นคนไทยที่มีฝีมือเก่งกาจ
เออ
พอเรียนกันกลับมารู้สึกว่าเรามาเปิดโรงเรียน
อืม
งั้นเราจ้าง professor ที่เก่งสุดๆของเกาหลี
มาสอน
มาสอนคนไทย
เออ
มาสอนเด็กที่แบบเราเปิด open มากนะครับ
ค่ะ
ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นช่างทำผม
อืม
ขอแค่บางคนเนี่ยทำบัญชี เรียนจบธรรมศาสตร์
อืม
แต่ไม่อยากทำบัญชี
อืม
ฉันอยากเป็นช่างทำผมเพราะช่างทำผมปัจจุบันเงินเดือน
อืม
150,000 ถึง 200,000
อืม
ใช่นะครับเด็กรุ่นใหม่เขาก็เลยรู้สึกว่ามันเติบโตได้
อืม
มันเติบโตได้เราก็เลยต้องมีโรงเรียนเพื่อจะมา support เพื่อปั้นเด็กของเราเพื่อเข้าไปสู่สาขา2 3 4 5
อ๋อ
Feedback ตอนนี้เป็นไงบ้างเริ่มเปิดไปสักระยะ
ก็ดีนะครับก็แบบ เหมือนกับสมัยนี้สาวๆที่เป็น beauty blogger
ค่ะ
เขาก็จะชอบทำสวยทำผมทำสีอะไรเงี้ยเราก็เป็นเหมือน หนึ่งที่ที่สร้างคอนเทนต์ให้กับน้องๆได้
เออ
ใช่ก็เขาก็จะมาดูกันเพราะว่าอย่างน้อยมันก็จะมีคอนเทนต์ว่าจูโน่ซาลอนไทยแลนด์เนี่ยเป็นซาลอนที่ คิดว่าน่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเพราะอยู่บนพื้นที่เกือบ
อืม
1,000 ตารางเมตร
โอ้
ใช่ครับ
อันนี้เปิดที่ไหนตรงไหนฮะเปิดที่ตรงนี้เลย
นี่ไงที่โรงแรมเนี่ยครับ เรียกว่ากินพื้นที่1 ใน 3ของโรงแรมกราฟเลย
ทำไมเราไม่ทางโรงแรมไปเลยพี่เพชร
โอ้โห
ซื้อโรงแรมไปเลย
สาขาไหนดีคะ
นั่นน่ะสิครับนี่ถ้าค่าไฟก็อ่วมแล้วนะฮะ
แต่ว่ากินพื้นที่เยอะลงทุนเยอะอย่างนี้พี่เพชรหวังการแบบ
ใช่
return กลับมาประมาณช่วงไหนฮะ
อันนี้ต้องแล้วแต่คุณลูกค้า
อืม
ที่แบบมีประสบการณ์จากการใช้บริการจูโน่จากเกาหลี เนี่ยเขาก็จะรู้ว่าบริการเราเป็นยังไงก็ขอให้มาลองที่เมืองไทยรับรองว่าเหมือนกันเป๊ะทำที่เกาหลียังไงเหมือนที่เกาหลีเป๊ะ
เออ เออ
ใช่ครับ
อ่ะฝากหน่อย
ชวนกันมาเลยค่ะ
น้องจิ๋วเลยค่ะ
ค่ะก็ฝาก JUNO HAIR Thailand นะคะ ที่โรงแรม Graph Hotel นะคะ ก็ใครอยากจะมี experience ใหม่ๆนะคะ แล้วก็บริการที่ทุก detail เต็มที่แน่นอนนะคะ
ใช่ครับผมเราเน้นว่าใส่ใจเรื่องรายละเอียดตั้งแต่คุณลูกค้าก้าวร้านเข้ามานะครับเรามีเสื้อเก๋ๆเป็นเสื้อคลุมหรูๆให้คุณลูกค้าทุกท่านได้สวมพร้อมกับ
ค่ะ
ค็อกเทลหรือว่ามีทุกอย่างมีแชมเปญคุณลูกค้ามาลองเปิดประสบการณ์ดูมีห้อง VIP ที่ไม่อยากจะเจอกับใคร โต๊ะที่นั่งที่วิศวกรจากทางเกาหลีต้องมาวัดกับมือเองว่าต้องห่างกันเท่าไหร่เท่าไหร่เพื่อให้ลูกค้าได้ความ private คือทั้งหมดที่เราตั้งใจทำเนี่ยก็คืออยากจะให้ลองมาสัมผัสความสะดวกสบายของ Juno Thailand
อ่า